คลิปนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สวนหลวงร.9เพื่อมาชมรถคันแรกที่แอบทำโดยไม่ให้แม่บ้านรู้ ซึ่งหมดไปเกือบ300,000หวังจะเซอร์ไพรส์เมีย คุณผู้ชมครับลองคิดดูนะครับว่าจะมีโอกาสได้เซอร์ไพรส์หรือไม่เรามาชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอีทครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนหลวงร.9นะฮะมาชมรถคันหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆผมเห็นแล้วเมื่อกี้นี้แอบไปดูภายในเนี่ย built-in มานี่เป็นรถที่ลงตัวมากๆการต่อไม้และที่สำคัญนะฮะ คนนี้ยังไม่เป็นช่างที่อยู่ในวงการด้วยนะครับเป็นช่างมือใหม่ ซึ่งแต่ปกติเนี่ยทำ built-in มาโต๊ะตู้เตียงมาตลอดนะครับแต่วันนี้มาทำรถบ้านสวยงามมากๆเลย วันนี้เราอยู่กับพี่เล็กครับ แนวคิดที่เอารถมาทำพี่เอาแนวคิดมาจากไหนครับ
คือก็ดูของคุณอีทนี่แหละ
ขอบคุณมาก
ที่เริ่มแรกเลยที่ดูเนี่ย
ครับ
น้องผู้หญิงที่มาทำรถเริ่มแรกนะที่
น้องนี้น้องนี้น้องนี้ครับ
อ่า ก็ทำก็ เป็นแนวทางที่นั่นก่อนหน้านี้คือจะทำนี่คือจะติด rooftop อยู่ข้างบน แล้วก็เปลี่ยนแนวใหม่ดีกว่าพอมาเห็นตัวนี้ปั๊บเนี่ยของคุณอีทนี่ก็เปลี่ยนแนวเลย
หลุดท็อป ครับ ครับ ครับ
เอารถทำดีกว่า
อือฮึ
ก็ไปดูรถจากต่างประเทศอะไรมาด้วยมาดูเสริมขึ้นมาว่าเราจะทำแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ
ก็เลย ได้แนวมาก็มาโอเค
อือฮึ
ก็เลยไปคุยกับช่าง
อืม
ว่าต้องการแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
ก็เลยให้เขานั่นเห็นฝีมือการทำเขา built-in และสวยอ่ะ
เออ
ก็เลยเออทำรถน่าจะออกมาดีนะก็เลยก็
เออ
ไปคุยกับเขาก็
แบบภายในทั้งหมดเนี่ยพี่เล็กเป็นคนออกแบบเองใช่ไหม
ใช่ออกแบบกันคุยกับช่างสองคนคุยกันว่าต้องการแบบนี้แบบนี้นะ
โอ้โหสุดยอดเลย อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็ไปก็คือทุกผมก็วิ่งไปเกือบทุกวันนะ
ครับ
ไปดูช่างทำแล้วบอกเอาแบบนี้นะแบบนี้นะคุยกันนะแล้วก็เลย
อือฮึอือฮึ ครับ
ออกมาอย่างนี้
ครับ
ก็โอเคถูกใจที่เขาทำดีมาก
ช่างอยู่ที่ไหนครับพี่เล็ก
อยู่บางบอน
บางบอนนะ
ช่างเอกช่างเอกเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้
อ๋อ เออฝีมือมากๆถือว่าฝีมือมากๆเพราะว่าผมเห็นมาหลายช่างแล้วนะฮะช่างคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นช่างที่ทำเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เนาะ
เออ ใช่
นะฮะงานก็คือโต๊ะตู้เตียงแต่วันนี้อยู่ๆโดดขึ้นมาทำรถก็คือไม่ใช่งานยากของเขาเลย
ทำ ใช่ใช่
ก็เพียงแต่ว่าจัดระเบียบใหม่จัดระเบียบจากโต๊ะตู้เตียงเนี่ยมาจัดระเบียบใส่ไว้ในรถ
ใช่จัดระเบียบมา ไว้ในรถ
สวยงามมากๆเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่า เมียยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> แอบทำ4 เดือนแล้วไม่มีใครรู้ที่บ้านไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
แอบทำสี่เดียวแล้วยังไม่มีใครรู้ แล้วจะเซอร์ไพรส์เขาวันไหนฮะ
คือจริงๆกะจะเซอร์ไพรส์วันเกิดผมแต่วันเกิดที่11ที่ผ่านมา
อืม ครับ
ก็ยังไม่พร้อมดี
อือฮึ
ก็เลยเอาไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวนะเซอร์ไพรส์แบบว่า ชวนไปเที่ยวแล้วก็พาขับรถไป
อืม
นะฮะแล้วก็ แก
คือจริงๆอะเขาเป็นคนที่ว่าไม่ชอบสไตล์นี้เขาชอบแบบสบายสบาย
อืม ครับ
เลยผมเนี่ยคือทำมาในรถเนี่ย
ครับ
ก็คือลักษณะที่ว่าเน้นคนเดียวอยู่
อืมอืม
ก็ถ้าว่าเขาไปก็คิดว่าเขาได้อยู่นะนอนสองคนอะไรพวกเนี้ย <laughs> แต่ว่าคนเดียวมันไปได้ทั่ว
ใช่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  อืม
เพราะเป็นคนที่ว่าแบบ ชอบลุยมาแล้วเพราะผมทำงานด้านนี้เกี่ยวกับว่า
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ทำงานแบบเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดตลอด
ครับ ครับ
ก็เลยมา อยากจะพอปกเกษียณแล้วอยากจะ
อืม
ทำรถ เที่ยวพักผ่อนเต็มที่
อืม คันนี้หมดไปเท่าไหร่พี่เล็ก
ก็ ค่าทำนี่ร่วมๆประมาณ300,000แต่ว่ารถ
อืมเอาตัวกลมๆทั้งหมดเลยเอาตัวกลมๆก่อนไม่รวมราคารถ
อ่า ประมาณ300,000 ครับสาม
ประมาณ 300,000
ครับผม
โอเคสวยมากๆคุณผู้ชมเยี่ยมมากๆเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าพี่เล็กพาผมดูดีกว่า
ครับผม ได้ได้
ในรายละเอียดนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค โอเค
นะครับแล้วพี่เล็กเล่าให้ผมฟังหน่อยว่า มันที่ไปที่มามันมายังไง
อ่าครับผม
โอเคไปเชิญดูครับ
ครับผมครับ ครับผมก็คือนี่เคาน์เตอร์ตัวนี้ก็มีเปิดด้านข้างได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็คือเปิดมาแล้วก็ใส่ของใส่อะไร
ครับ อันนี้เป็นเก๊ะเหรอครับพี่เล็ก
เป็นเก๊ะใส่ก็เก็บของพวกนี้ได้
อ๋อเก็บของจิปาถะเลยนี่ว่าเนี่ย อืม
ใช้ทุกอย่างเวลาจะใช้ก็ดึงออกมาตรงนี้
เออไอตรงนี้เอาวางกาแฟมาดริฟกาแฟนั่งตรงนี้ได้นะ
น่า drip กับใช่ drip กาแฟได้แล้วเก็บก็เก็บอย่างนี้ได้โอเค
เออเว้ย เอ้ย soft start ด้วย
อ่าแต่ตัวนี้ก็คือ
ครับ
เก๊ะใส่ของนิดหน่อย
อือหือ
นี่ก็ได้ดึงมันสั้นพอดีมันมีของมาดึงมันสั้นมัน
ดึงออกมาได้แค่นั้นเหรอพี่เล็ก อ๋อเออเว้ย ได้
soft อยู่นะนี่ก็เหมือนกัน
ปึ๊บชั้นสอง
ชั้นสองนี่ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งก็คือใส่ของได้นิดหน่อยเหมือนกัน
โอ้โหพี่เล็กตุนตะแก๊สขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ว่าใส่ <laughs> ตูนแกะไว้จะออกไซส์
อือ อ่าฮะ
<laughs> แต่ตัวนี้ก็คือระบบไฟตรงนี้
ข้าง ครับ
นี่ทีวี
มีทีวี
มีทีวีมีไฟนะ
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็ใส่ของได้เหมือนกันนิดๆหน่อยๆนี่ก็
ครับ อือ อันนี้ก็เก๊ะอีก
เกะอีกเกะมีเกะ
อือ
ครับผมนี่เกะแล้วก็ระบบไฟของก็คือของช่างเขาก็มีตรงนี้
อืม ครับ
มืดหน่อยมืดหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูไฟนิดนึง
ใช่นี่ไฟอยู่ตรงนี้
ครับ
ตู้ไฟของ ทำมา ก็ได้
อือ
310 แอมป์
โทนี่บ็อกนะฮะ
ตัวนี้บล็อกของตัวนี้บล็อกก็
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังชาร์จโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จอยู่เสียงโซลาร์เซลล์ชาร์จอยู่
ครับโอ้โห เห็นไหมฮะ มันชาร์จมันจะคำรามอย่างนี้เลยนะฮะ
นี่กำลัง
ครับ
ครับ
ระบบไฟเขาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็การเดินไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะฝีมือนะครับ
งานก็ละเอียดงานละเอียด
ช่างโทนนะฮะ
ช่างทุน
จากสระบุรีนะครับการันตีว่าแจ๋วจริง
เจ๋วจริง
AC cut AC in AC cut ก็คุณผู้ชมก็ดูนะฮะมันจะมี ATS มีอะไรต่อมีอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยเฮ้ย ATS ไม่มีไม่ได้ใส่ ATS นะฮะแต่ก็ไม่แน่ช่างโทนไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยกันแล้วกันถ้าใส่อยู่ตรงไหนผมหาไม่เจอเท่านั้นเองนะครับ นะฮะคุณผู้ชมก็ดูก็แล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
นั่นแหละไอ้แบตเตอรี่นี่กี่แอมป์ฮะพี่เล็ก
310แอมป์ครับผม
310เนาะ
ครับผม
โอเคนะฮะเพราะว่าของพี่เล็กนี่ใช้แอ
แอร์
ร์บนหลัง
24 โวลต์แอร์หลังคา
แอร์ 24 โวลต์แอร์หลังคา
อืม
นะครับ
อันนี้ก็
อ่ะ ตรงนี้มันเป็นชุด
ห้องน้ำชุดห้องน้ำสุขภัณฑ์ห้องน้ำ
สุขภัณฑ์ ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเผื่อที่จะต้องใช้ขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
อ่า
โอเค
แล้วก็นี่ก็ไมโครเวฟ
ครับ
ไมโครเวฟ ก็ใช้ยังไม่ได้เปิดใช้เลย
อ่าฮะ
<laughs> ยังไม่ได้ออกนั่น
ครับไมโครเวฟฮะ
นี่ ใช่ไมโครเวฟนี่ตู้เย็น
ตู้เย็นเดี๋ยวขอดูตู้เย็นหน่อยเห็นก็โอ้โหนะฮะ
ตู้เย็น
คุณผู้ชมครับตู้เย็นพี่เล็กนะฮะ
ตู้เย็น ตู้เย็น
จะมีน้ำมะตูมนะฮะ4
<laughs> ใช่
กระป๋อง นะครับพี่เล็กชอบกินน้ำมะตูมนะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว ดอกมะพร้าวน้ำดอกมะพร้าว
นะครับ
ใช่ใช่ไอ้นี่ก็ตรงนี้
กี่ลิตรนะพี่ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้22 ลิตร
22 ลิตรเนาะ
ใช่22 ลิตรครับผม
นะฮะทำอุณหภูมิถึง
ครับผม
-2 องศาเลยนะฮะ
ติดลบ ไม่ ตัวนี้มันลบได้18
โอ้ย
ลบได้18
โอ้โห
ลบได้18องศา
สุดยอดเลยนะฮะ ยี่ห้ออะไรครับพี่เล็กมียี่ห้อไหมฮะ
แต่ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรครับพี่นะฮะ
อ่า
ก็ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ
ครับผม จะใช้ไฟ12โวลต์
ครับ
ไอช่องนี้ก็ไว้ใส่พวกกาแฟดริปกาแฟนิดหน่อย
อ๋อ
ชุดดริปกาแฟ
อ๋อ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 
ยกออกมาได้ยกออกมาได้
ครับ ครับอ๋อยกลงไปข้างล่างได้เลย
ยกไปเดิบได้
อืม
ใส่ชุด
ไม้มันเบามากเลยนะฮะพี่
ไม่เบาไหม ไม่
รถแสดงว่ารถพี่นี่ไม่หนักมากเลยแล้วเนี่ย
ไม่หนักไม่หนักไม่
นะครับเพราะว่าใช้ไม้ที่แบบเบามาก
ใช่ใช่ นี่ก็ตู้เสื้อผ้า
อ่ะตู้เสื้อผ้า
ไปใส่เสื้อผ้านิดหน่อย
ครับ
ก็พอจะ เดินไปหนูไม่ได้
ครับ
ก็นี่ก็คือซิงค์
อันนี้ซิงค์ล้างจานเนาะ
ล้างจานมี
ครับ
เปิดมาใช้ได้
อ๋อ โอ้ย
ซิงค์ล้างจาน
นะฮะ
ไว้ ล้างแก้วกาแฟแล้วอะไรพวกนี้
ครับ อือฮึ
ได้อยู่
อือฮึ
ก็ปิดเก็บ
ครับตัวนี้ก็คือตัวนี้อะไรฮะพี่
นี่ ไอ้นี่ก็ไว้เก็บไว้เวลาวาง
อ๋อ
ของวางอะไรพวกนี้ได้อยู่
โอเคเลยนะฮะ วางของวางอะไรได้นะครับ
ใช่ใช่ไอ้นี่
สวยงามมากนะครับช่างคนนี้
ใช่ นี่ก็ น้ำทิ้งน้ำทิ้งเก็บน้ำนั่นพวกนี้
อ่าฮะอ๋อ น้ำทิ้ง นะครับ
น้ำทิ้งน้ำอะไร
ก็คือ จะมีน้ำดีกับน้ำเสีย
น้ำดีน้ำดีน้ำเสียใช่
อืม ครับก็โอเค
โอเค
ง่ายๆนะฮะ
ครับผม นี่ก็เก็บ
เตียงพี่สูงกี่เมตรนะเนี่ยกี่เซนนะพี่จับ
อืม จำไม่ได้ประมาณเท่าไหร่ได้อะ
70 8 ประมาณ 80เนาะ 80 เซน
78 ประมาณ 80 80 อืม
นะฮะ
ใช่แล้วมีมุ้งลวดมีอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
นี่ก็เก็บของไว้ได้อีก
เก็บพวกผ้าน
เป้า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 
วมเก็บของอะไรจีปาถะ
ใช่
อืม เยี่ยมมาก
ข้างบนนี้ก็มีใส่ของได้
ครับ
ใส่ของใส่อะไรได้
อ๋อหิ้งหิ้งหิ้งสองหิ้งเลยป่ะพี่
ใช่ข้างละสอง
อ่าฮะ
ตรงนี้ฝั่งนี้ด้วย
อ๋อ อ่าฮะฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้
นะฮะ
ใส่ของใส่อะไร
อ่า
ได้อยู่ นี่ไว้ใส่
โอ้โหเก๊ะเยอะเหมือนกันนะพี่
ว่าจะใส่ แค่เยอะนี่ก็ไว้แขวนแก้วไวน์หน่อย
อือฮึ อ่าฮะอ๋อตรงนี้ที่แขวนแก้วไวน์
แก้วไวน์
ครับ
อันนี้ตรงนี้ก็ได้อีกชุดหนึ่ง
อุ้ย
ได้อีกชุดหนึ่ง
รอบคันเลยพี่เล็ก
รอบกันแล้วกัน ใส่ได้เยอะอยู่
สรุปว่าเก๊ะพี่นี่รอบคันเหมือนกันนะเนี่ย
นะ ใช่ใช่ใช่
กี่เก๊ะวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเก๊ะนะฮะแล้วก็มาตู้เสื้อผ้า
โอเค นี่ นี่แอร์
แอร์ตรงนั้นเป็นแอร์นะ
24 โวลต์แอร์ติดหลังคา
แอร์ 24 โวลต์นะครับ อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
ได้อยู่ได้อยู่ นี่หน้าต่างเปิด
ครับ
มุ้งลวด เปิดปิดได้
เป็นก็คือ3 step เหมือนเดิมมันปิดกันแสงทึบได้ไหมพี่
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ปิดไอ้ตัวนู้น
อ๋อเป็น 2 step นะฮะเป็นมุ้งลวดกับกระจกเฉยๆ
ใช่ มุ้งลวดกระจกเฉยไม่ได้นั่น
ครับ อือฮึ อืม
ไม่มีม่าน
อือฮึอือฮึ
ตอนแรกว่าจะติดม่านอยู่เหมือนกันไม่
อืมอืมอืมสวยงามนะฮะ เตียงพี่เนี่ยที่นอนเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดผ้าปูที่นอนออกให้ผมดูตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมไอ้มันเป็นยางพารา
ใช่ครับ อ๋ออุ้ยยางพาราเลย
ยางพารา
ฮะ ราคาแพงไหมพี่ที่นอนยางพาราแบบเนี้ย
ผมสั่งใน Shopee สั่งตัดมานะ
อือฮึสั่งตัดเลยเหรอขนาดความกว้างคูณยาวนี่
ใช่ คือจริงๆมันเขาสั่งตัดมัน5 ฟุต
อือฮึ
และทีนี้ความยาวเราไม่ถึงให้เขาตัดให้เรียบร้อยเลย
ครับ อือฮึ
รู้สึกจะ6,700
อ๋อ
ตัดเรียบร้อยเลยอะไรทุกอย่างตัดเรียบร้อย
ครับ 6,700เนาะ
6,700 เป็นยางพาราอย่างก็โอเคอยู่นุ่มดี
โอ อือฮึ ครับ นอนสบายเลย
นอนสบายนอนสบาย
ความกว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ตัวนี้
ครับ
4 ฟุต
4 ฟุต
4 ฟุต ยาวนี่ได้170อ่ะ
อ๋อ
กว่าตัวเนี้ยประมาณ 170 160กว่า 170โดยประมาณก็นอนได้อยู่
ครับ อืม อืม ครับ
ความยืดขายืดอะไรก็นิดๆหน่อยๆ
ครับอืม สวยงามนะฮะ ทาง ช่องหน้าต่างก็ตีกรอบตีช่องหน้าต่างข้างล่างก็เป็นที่เก็บของใช่ไหมพี่
ใช่ ที่เก็บของใช่
ที่เก็บของนี่เราเอาเข้าทางไหนฮะ
ก็ใส่ ไอ้ตัวนี้ใส่ตรงนี้นี่แต่ว่าเดี๋ยวข้างหลังนี่มัน
ครับ อ๋อมันมีชุดด้านหลัง
มีเปิดด้านหลังได้อยู่เปิด
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน
ได้เดี๋ยวดูด้านหลังกันโอเค
ครับ
นี่มาข้างหลังต่อ ข้างหลังก็มีที่ใส่ของ
ครับ อ๋อ
ก็คือตัวนี้ล็อกไว้หน่อยหนึ่งการมันไหลออก
ครับ อ่าครับ
ไอ้ตัวชั้นนี้ก็ใส่เตา เตาแก๊ส
เตาแก๊สนะ
เตาแก๊ส
อุ้ยเตาแก๊สทำไมใหญ่งั้นนะพี่สองหัวหรือเปล่า
<laughs> สองหัวเตาแก๊สสองหัวชั้นนี้เตาแก๊ส
อ๋ออืมอืมอืม ครับ
ชั้นนี้ ชั้นนี้เป็น โต๊ะนั่ง
อ๋อโต๊ะนั่งโอ้ยยาวเลยเนี่ย
ใช่ โต๊ะนั่งตัวนี้ตัวเป็นโต๊ะนั่ง
อืม
กันมันไหลออกอย่าเลยใช้ตัวนี้ล็อกไว้หน่อย
ครับ ครับ
นี่ก็ไว้ใส่ของจิปาถะ
ใส่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็ก
นู่นมีทางน้ำ
ขอดูข้างในหน่อยฮะ
ครับผม
อือฮึอ๋อเข้าไปข้างในเดี๋ยวนะถังน้ำตัวนี้ถังน้ำใช้เหรอพี่
ใช่ใช่ไว้อาบน้ำ
อ๋อ
ไว้อาบน้ำเดี๋ยวจะต่อปั๊มมาเวลาอาบน้ำหลังรถ
อือฮึ อือฮึอืมอืม
ใส่ของในเยอะอยู่
โครงสร้าง โครงสร้างเตียงนะฮะเป็นไม้ทั้งหมดเลย
เป็นไม้ใช่เป็นไม้
นะครับทำด้วยไม้ทั้งหมดเลย น้ำหนักจะเบานะครับ อืม ช่างเขาก็โอเคนะถือว่างานฝีมือดีเหมือนกัน นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เก็บมุมไม้มุมไม้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆครับ ก็โอเคถือว่าโอเคอยู่นะฮะ
ตัวนี้ก็เป็นโชค
ครับ
เป็นโชคเวลาดึงมาก็ได้
อ๋อ soft เป็น soft นะฮะเวลาปิดลงไปก็จะนิ่มๆครับ
นิ่มๆ
อ่าฮะ นะครับ
กันไหลเพราะว่าตอนเคยเอาไปวิ่งทดลองวิ่งแล้วมันไหลออกเพราะมันมีน้ำหนัก
ครับ อ่าฮะ
เลยมาทำแบบนี้ดูมันเป็นไม้หมดจะได้ไม่ดูไม่น่าเกลียด
อ๋อ ครับ
ไม่อยากใส่กุญแจพวกอะไรล็อก
ครับ
ใส่เป็นไม้ล็อกมันจะได้สองอันฝั่ง
ไอ้ตรงนี้เจาะรูอ๋อเจาะรู maintenance ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้ดึง
ไอ้ตรงนี้อ๋อ
อ๋อตัวนี้ยางอะไร
อ๋อเวลาจะถอดยางอะไร
ยางอะไรอยู่ตรงนี้
ก็เลยเขาก็เลยเจาะรูให้เลยใช่ไหม
จอรูให้เพราะมันเป็นยางอะไร
อือฮึ ภายหลังก็มีแค่นี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ก็ไม่มีอะไรมาก
นะครับ เวลากลางคืนเวลาเราจอดนอนเนี่ยเราจะเปิดฝาท้ายไหมพี่ ต้องเปิดใช่ไหม
ก็ ต้องเปิดนะถ้าว่าเกิดนะแต่ส่วนมาก
อืม
ถ้า ถ้าอากาศหนาวมันก็เปิดแล้วนอนอย่างนี้ก็สบายดีอยู่
อ่าใช่ใช่
เที่ยวหน้าหนาวแต่ถ้าเที่ยวหน้าฝนก็ปิดเพราะเรามีแอร์อยู่ในรถอยู่
อือฮึ ติดม่านเข้าไปอย่างเดียวนี่สวยเลยเนี่ย
ใช่ใช่ติดม่านเดี๋ยวจะรอติดม่านอยู่
ใช่ครับถ้าเป็นม่านสีขาวนะอื้อหืออย่าบอกใครเชียว
อ่า กำลังหาม่านมาใส่อยู่
ครับ
เพิ่งเสร็จไปใหม่ยังไม่ทัน
สวยงามสวยงามนะฮะ รถพี่เล็กนี่ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโอ้โหเดี๋ยวนะ จะขึ้นไปยังไง
เวลาจะปิดก็ดึงลงมานะครับผม ดึงมาแล้วก็เรากดล็อกตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ล็อกมันก็เป็นสปริงดีดกลับเลยครับผม
ครับ อ๋อจะเป็นสปริงเด้งไปเด้งมาใช่ไหมพี่
ใช่เด้งไปเด้งไปเด้งมาอยู่ลักษณะดีดไปดีดมาอยู่อย่างเงี้ยดีดไปดีดมากลับอยู่แต่ถ้าเราปิดไว้เพื่อที่จะนั่นก็คือกด
อืม อ๋อ ปึ๊บล็อกเลย
ล็อกเลยล็อกเลยตรงนั้นครับ
นะฮะ โอ้ยดีมากๆเลย
ครับผม
นะก็คือตรงนี้ตรงนี้ไม่มีกระจกไม่มีอะไรเป็นเฉพาะมุ้งลวดอย่างเดียว
มุ้งลวดอย่างเดียวครับไม่มี
นะยี่ห้อกีเน็ตนะฮะก็หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่มุ้งลวดตัวเนี้ย
ผมไปที่ร้านก็เลยครับชื่อร้านเลย
เหรอฮะ
ชื่อร้านเลยครับ
ร้านจีเนสนะฮะ
ใช่ตารางวาตารางเมตรละ2,000
ตารางเมตรละ 2,000 อันนี้1 ตารางเมตรป่ะพี่
ไม่ถึงแต่ว่าเขาคิด2,000เลย
อ๋อเขาเห็นหน้าพี่มีเงินเด็กเขาก็เลย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่เขาเริ่มต้นที่2,000ตารางเมตรละ 2,000ถึง
อ๋อเริ่มต้นที่ 2,000
ใช่ถ้าไม่ถึงก็ยังไงก็คิด2,000อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ก็คือมีเฉพาะมุ้งลวดอย่างเดียวเนาะ
ใช่มุ้งลวดอย่างเดียว
ครับ โอเคเลย เอานะคุณผู้ชมครับหลังจากชมความงามของรถพี่เล็กไปนะครับเราบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะฮะรถคันนี้ทำมาจากที่ไหนนะฮะขอย้ำอีกทีหนึ่ง
ทำที่ช่างเอที่ช่างเอกที่บางบอน
ช่างเอกที่บางบอน
ใช่เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ไหน
นะฮะ เขารับทำใช่ไหมพี่
รับทำครับผมตอนนี้รับทำ
นะฮะ ถ้าใครที่อยากจะทำรถนะฮะหรือว่าคิวก็เอาแบบว่าถ้าเกิดคนเนี้ย
ต้องจองคิว
ต้องจองคิวเขาอาจจะมีสักคิว2คิว
ครับผม ได้
นะฮะก็คืออาจจะรอได้นะครับระยะเวลาในการทำของพี่เนี่ยนานไหมกี่วัน
อ่า ของผมนี่ หลายเดือนเหมือนกัน3 เดือน
3 เดือน
2 เดือน3 เดือนคือเริ่ม
คุณพระทำไมมันนานถึงขนาดนั้น
คือจริงๆอ่ะมันไม่นานหรอกแต่ว่ามันวิ่งไปวิ่งมา
ครับ อืม
วิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยกลายเป็นว่าเสียเวลาของทางนั้นอยู่
อืม อืม
วิ่งไปมาติดแอร์บ้างอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ยก็เลยสลับเสียเวลากันอยู่
อ๋อ แต่ถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันประมาณสักไม่เกินเดือนนะเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับผมประมาณนั้น
น่า จะเสร็จนะครับ
ครับผม
สรุปแล้วราคาเท่าไหร่ฮะพี่
ผม
เอาแยกเป็นประเภทเลยทำไม้เท่าไหร่ฮะพี่
ทำไม้80,000ครับ
80,000
80,000แล้วก็ไฟ
นะฮะ ระบบไฟ
ระบบไฟนี่84,000โซลาร์เซลล์ด้วย
โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ charger
แล้วก็ ครับผม charger ทุกอย่างรวมแล้ว
นะฮะ อินเวอร์เตอร์ ทุกอย่างหมดเลยระบบไฟ
ใช่แล้วก็แอร์อีก32,000พร้อมติดตั้งและแอร์หลังคาครับผม
84,000 นะฮะ
และ
ก็ตกละแสนกว่านะฮะแสนกว่าแล้วก็ค่าทำรถอีก80,000กว่า
แสนกว่า ครับ80,000แล้วก็ซื้ออุปกรณ์พวกนี้เยอะเยอะ
80,000 อือฮึ
หลายอย่างต้องทำหลายซื้อทิ้งซื้อขว้างบางทีซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้บางทีใส่ไม่ต้องการเลยก็เอาเปลี่ยนปล่อยเปลี่ยนใหม่อะไรพวก
ครับ ครับ เออฮะ อือฮึอือฮึ ก็ได้รถที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะฮะที่น่าจับตามองนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องความสวยงามเนี่ย นะครับรถพี่เล็กก็ถือว่าสวยงามลงตัว
ครับผม
นะฮะใช้ประโยชน์ได้จริงฝากนิดนึงพี่เล็กฝากถึงคนที่อยากจะมาเป็น camper นะฮะอยากจะมีรถอยู่แล้วอยากจะมาทำเป็นรถบ้านสักคันหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นรถกระบะรถอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะมี
คือถ้าใจชอบอะนะผมว่าทำแบบเนี้ย
ครับ
มันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
ไปไหนไปได้ทั่วอะไรพวกเนี้ย
อืม
ถ้าว่าคือ จะติดต่อ ช่างก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อะไรพวกเนี้ยอยากจะด้านเป็นช่างเอกเขาก็โอเคอยู่ฝีมืออะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ช่างไฟก็ที่ผมไปทำก็ผมว่าผมก็โอเคกับเขานะถึงราคาจะสูงหน่อยทุกอย่างจะสูงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ได้งานมาดีผมก็ชอบอะไรพวกเนี้ย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
เพราะช่างก็ได้ฝีมือทั้งอย่างทั้งสองอย่างเลยทั้งสองช่างผมก็เลยโอเค
ครับครับ อืมอืมเห็นบอกว่าเอานิ่งยังไม่เคยลองกลาง
ชอบอยู่ ยังไม่เคยลองยังไม่กางเลย
<laughs>
ติดมายังไม่เคยกางเลยไม่รู้จะกางเป็นหรือเปล่า
เออกางไม่ยากแต่คอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงทำงานลำบากแน่นอนนะครับบอกได้เลยว่าต้องทำงานลำบากแน่นอน
<laughs> สูงสูงใช่ใช่ใช่
นะครับ
ว่าจะลองติดอยู่ลองกางอยู่เหมือนกันยังไม่มีต้องซื้อกระไดมาอีกอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ทำไปพร้อม
ครับ ครับ พอใจไหมพี่กับรถคันนี้ที่ตอนนี้พอใจไหม
ผมว่าผมพอใจมาก
ครับ
อยากจะไปเที่ยวเต็มที่แล้ว
<laughs> นะฮะทริปแรกที่ตั้งโครงการไว้จะไปเที่ยวที่ไหนครับ
คือจริงๆเนี่ยคือจะไปแก่งกระจานพอดีน้องก็ไปทำงานอยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานกะจะไปเขื่อนแก่งกระจาน
อืม ครับ อือฮึ
เนี่ยว่านั่น แต่จริงๆอ่ะคือเสร็จตอนนั้นอ่ะถ้ามันเสร็จก่อนปีใหม่ผมกะจะขึ้นไปทางเหนือแม่กำปองแล้วก็ไป
ครับ ครับ
น้ำหนาว
ครับ
ล่องไปเรื่อยเพื่อคือ
ครับ
หลังเกษียณนะอยากจะไปเที่ยวไปเรื่อยว่างไปเรื่อยๆไม่จำกัดเวลา
อืม ครับ ครับ
ไป ก็เลย
แล้วกะจะเซอร์ไพรส์เมียเมื่อไหร่ครับพี่ที่บอกว่าเมียไม่รู้เนี่ย
ยังไม่มีโอกาส <laughs> ยังไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันว่าจะ
นะฮะ อืมอืม
พร้อมที่จะเปิดตัว
อืม พี่ว่าเขาจะบ่นไหมถ้าเกิดเขารู้เนี่ยพี่
คือถามว่าบ่นไหมผมก็มีนะถ้าถามแต่คิดว่าเขาไม่กล้าบ่นมากหรอก
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่า
เขารู้เนาะว่าอันนี้คือที่เราชอบอะเนาะ
ใช่ใช่ผมชอบอยู่แล้วชอบเที่ยวชอบอะไรอยู่แล้ว
ใช่
แต่ลูกสาวก็รู้อยู่รู้ลักษณะที่ว่าพ่อชอบเที่ยวแบบนี้อะไรพวกนี้ลูกสาวก็
อ่าอ่าอ่าฮะ
เคยเปรยเปรยไว้นะว่า
อือฮึ
อยากจะทำรถนะ
อืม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 
เขาบอกก็ทำสิพ่อชอบก็ทำไปอะไรพวกนี้
เอออันนี้แหละอันนี้เข้าใจจริงเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยตั้งใจทำเลยก็
ครับอือฮึ
แต่ลูกสาวก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีใครรู้สักคนเนี่ย
<laughs> ก็โอเคก็ถือว่าเดี๋ยวเปิดตัวนะฮะนะครับเร็วๆนี้อาจจะต้องเปิดตัวนะครับเอาละนะฮะก็งั้นก็คงต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะเอาเป็นว่าพอคร่าวๆนะฮะสำหรับรถพี่เล็กนะครับไปเจอที่ไหน เข้ามาทักพี่เล็กได้
ใช่ทักได้เลยครับผม
นะครับมาเจอพี่เล็กที่ไหนก็เข้ามาชมรถมาอะไรต่อมีอะไรได้เลยนะฮะนะแต่สำคัญที่สุดถือเบียร์มาสักกระป๋องหนึ่งนะ
ถือเบียร์
มาหาพี่เล็กต้องถือเบียร์มาสักกระป๋องหนึ่งนะครับแล้วคุณจะคุยกันแบบว่ามีความสุข
ถือเบียร์ คุย คุยก่อน
นะฮะก็เอาเป็นว่าลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอีทครับ
สวัสดีครับพี่เล็ก โอเคครับ
คืออย่างเอไม่ฟังไอเอไม่ฟังไอทางนั้นอยู่แล้วอยู่ที่พี่เล็กพูดกับเอแค่นั้นจบเลยทุกเรื่องจบ จบเลยปิดสวิตช์